สำหรับคนที่ยังไม่มี LINE OA นะคะ ให้เราเข้าที่ Play Store ของเรา กด Play Store ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ Play Store แล้วค้นหาคำว่า LINE OA ที่3ขีดตรงนี้นะคะ กดได้เลยค่ะ กด LINE OA แบบนี้ค่ะ แล้วจิ้มค่ะ แบบนี้นะคะสำหรับเครื่องครูเจ ครูจะได้ทำการติดตั้งแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี LINE OA ให้ทำการติดตั้งด้วยค่ะ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว ให้เราเข้าไปดูโลโก้ LINE OA บนเครื่องของเรานะคะ โดยโลโก้ LINE OA จะเป็นแบบนี้ค่ะ กดออกมานะคะ แล้วดูโลโก้ตัว L แล้วเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เขียนว่า Official Account ค่ะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะครูเจจะพาไปสร้าง LINE OA ตัวใหม่นะคะ ให้เรากดที่ 3 ขีดซ้ายมือตรงนี้ค่ะ นี่กดได้เลยค่ะ จากนั้นกดที่คำว่าสร้างบัญชีค่ะ สร้างบัญชี ให้เราใส่ข้อมูลที่ LINE OA ต้องการค่ะ ให้ตรงกับธุรกิจของเราแบบตรงๆ เป๊ะๆนะคะ อันดับแรกใส่โลโก้หรือใส่รูปเราก่อนค่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้ที่หลังนะคะ กดไปที่รูปภาพของเรา แล้วไปเอารูปของเราขึ้นมาค่ะครูเจขอเอารูปภาพนี้ขึ้นนะคะ จิ้มเลย แล้วตรงกลมๆตรงนี้เราสามารถที่จะย่อขยายได้นะคะ ถ้าเรามีโลโก้ให้ใส่โลโก้แล้วนะคะ โลโก้สินค้า แต่ครูเจยังไม่มีเนาะครูเจเลยเอารูปภาพนี้ขึ้นก่อนค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็กดไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะคะ กดรูปภาพนี้แล้วเลื่อนได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้ารูปภาพเราไม่สวยเราสามารถเลื่อนได้นะคะ โดยเอานิ้วของเราไปกดที่รูปภาพค่ะ แล้วก็เลื่อนแบบนี้ค่ะ ถ้าเลื่อนถูกใจแล้วให้กดบันทึกนะคะ กดบันทึกที่เป็นแถบสีเขียวๆได้เลยค่ะ จากนั้นตั้งชื่อค่ะ ชื่อบัญชีหรือ Account นะคะ กดตรงนี้ค่ะ ครูเจตั้งว่าเป็นครูเจ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ จากนั้นประเภทหลักกดที่สามเหลี่ยมตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเลือกหมวดหมู่ที่ตรงกับงานของเราค่ะ มีเยอะเลยนะคะ ครูเจขอกลับไปเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ ติ๊กค่ะ จากนั้นข้างล่างจะเป็นประเภทย่อยนะคะ กดสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเลือกที่ตรงกับเรามากที่สุดค่ะ ครูเจขอเป็น IT หรือคอมพิวเตอร์นะคะ ติ๊กค่ะ จากนั้นตั้งชื่อค่ะ ครูเจ สอนคอม ตั้งชื่อตามร้านค้าของเราได้เลยนะคะ ใส่อีเมลของเราค่ะ ใครยังไม่มีอีเมลต้องสมัครก่อนนะคะ จากนั้นกดเขียวๆที่คำว่าตกลงค่ะ แบบนี้ค่ะ ระบบจะให้เราตรวจสอบข้อมูลการสมัครก่อนนะคะครูเจ ชื่อเขาชื่อครูเจ ตรงนี้เป็นชื่อร้านค้าของเราได้นะคะ ประเภทธุรกิจเลือกตามหมวดหมู่ที่เป็นธุรกิจของเรา ชื่อบริษัทหรือธุรกิจใส่ชื่อร้านค้าได้เลยค่ะ แล้วใส่อีเมลของเรา จากนั้นกดคำว่าสร้าง Account ค่ะ กดที่เป็นเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะคะ กด ระบบก็จะสร้าง Account Line OA หรือบัญชี Line OA ให้กับเรานะคะ ให้เรากดคำว่ากลับหน้าแรกค่ะ แล้วจะมีข้อตกลงให้เราอ่านนิดนึงค่ะ เราจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่อ่านกันค่ะ ให้เราเลื่อนไปด้านบนแบบนี้นะคะ เราจะเจอคำว่ากดยอมรับได้เลยค่ะ สำหรับคนที่มือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ Line OA นะคะ ให้กดไปที่กลมๆด้านล่าง ตรงนี้นะคะ กดแล้วให้เราเปลี่ยนจากบอทเป็นคนค่ะ เพราะตอนนี้ระบบยังเป็นบอทอยู่นะคะ เราต้องกดไปที่ไปหน้าตั้งค่าโหมดตอบกลับค่ะ กดเขียวๆได้เลยนะคะ ให้เปลี่ยนจากบอทเป็นแชทนะคะ เวลาที่ลูกค้าติดต่อเราเราจะได้คุยกับเขาได้ กดแชทได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แชทระบบก็จะบอกว่าเปลี่ยนการตั้งค่า เมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดแชท คุณจะสามารถใช้ฟังก์ชันแชท โทร และข้อความตอบกลับอัตโนมัติได้ ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ ให้เรากดคำว่าตกลงค่ะ แล้วกดสามเหลี่ยมกลับออกไปนะคะ สามเหลี่ยมด้านบนค่ะ ตรงนี้ จากนั้นกดสามเหลี่ยมอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วกลับไปที่ Line OA ของเราค่ะ ครูเจกลับไปที่ Line OA ที่อยู่ด้านบนนะคะจากนั้นเราจะเอาลิงก์ออกมา ให้เรากดคำว่าเพิ่มเพื่อนค่ะ ที่เป็นหัวคนบวกนะคะ กดเพิ่มเพื่อนค่ะ แล้วกดลิงก์ที่เป็นสีแดงนะคะ ที่เป็นโซ่สีแดงกดได้เลยค่ะ เราจะเห็นลิงก์ Line OA ของเรานะคะ ลิงก์นี้เราสามารถส่งให้เพื่อน ให้ลูกค้า หรือให้ใครก็ได้ค่ะ ถ้าเขากดที่ลิงก์นี้ เขาก็จะเป็นเพื่อนของเราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ให้เรากดที่สีเขียว กดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ คัดลอกลิงก์ จากนั้นออกจากระบบค่ะ ให้เรากลับไปที่ Facebook ของเราค่ะ กดออกจากแอป Line OA ค่ะ เพื่อที่จะกลับไปเข้าหน้า Facebook ของเราค่ะ จากนั้นไปเข้าแอป Facebook ค่ะครูเจกดแอป Facebook นะคะ กดเลื่อนมาด้านล่างค่ะ เราจะเจอกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เขียนคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ กดค้างไว้ค่ะ จะมีคำว่าวาง เรากดคำว่าวางได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะลิงก์ Line OA ขึ้นมา ให้เรากดโพสต์ได้เลยค่ะ จากนั้นเปิดคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วเข้าหน้า Facebook ของเราค่ะ